สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีแคมปิ้งแห่งหนึ่งนะครับ ที่เราได้มีโอกาสไปมาแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ แคมปิ้งแห่งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราไปเลย แต่ไปครั้งแรกก็เจอกับทะเลหมอกแบบอลังการมากๆ ที่นี่ก็คือนาท่อนแคมป์วิวนะครับ นาท่อนแคมป์วิวเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลนาพึงอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะฮะ ดูสิทุกคนทะเลหมอกคือมาแบบเต็มคาราเบลมากๆ คือระดับความสูงของทะเลหมอกกับแคมป์ที่พักเนี่ยนะครับ คือไม่ได้ไกลมากแล้วก็ไม่ได้ใกล้มากถ่ายรูปเนี่ยกำลังสวยพอดีเลย แต่ละคนก็กำลังหามุมถ่ายรูปนะครับทำอาหารเช้ากัน ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวเลยนะครับ แนะนำเลยให้ไปที่นี่นะฮะ ค่ากางเต็นท์ก็ไม่แพงด้วยนะครับ เพียงคนละร้อยห้าสิบเท่านั้น นี่นะครับลานกองก่อกองไฟก็มีนะครับ ถ้าใครหนาวเนี่ยก็สามารถมาผิงไฟที่ตรงก่อกองไฟเนี้ยได้ทั้งคืนเลยนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็จะมีประมาณหกห้องนะครับ แยกชายหญิง บางห้องเนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แต่ว่าปลั๊กไฟไม่ได้มีเสียบให้ที่เต็นท์ของเรานะครับ ถ้าใครจะชาร์จแบตเสียบ แบตสำรองต้องไปชาร์จที่ส่วนกลางของทางแคมป์นะครับ แล้วถ้าใคร มีรถนะครับ รถต้องไม่เป็นรถโหลดต่ำนะครับ ถ้าเป็นรถโหลดต่ำเนี่ยขึ้นไม่ได้ เพราะว่าทางที่ก่อนจะถึงแคมป์เนี่ยค่อนข้างชันมากๆ ส่วนเรื่องอาหารนะครับ ทุกคนสามารถนำอาหารไปทำที่แคมป์ได้นะฮะ แต่ถ้าใครขี้เกียจทำเนี่ยอยากสั่งอาหารก็สามารถสั่งที่แคมป์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีเป็นช่วงเวลาให้สั่งนะครับ และที่สำคัญถ้าใครจะไปแคมป์ที่นี่นะครับ จะต้องจองแล้วก็จ่ายผ่านเพจนาท่อนแคมป์วิวก่อนเท่านั้นนะฮะ ถึงจะไปกางเต็นท์ด้านในได้ ส่วนลานกางเต็นท์เนี่ยนะฮะ ที่นี่ก็จะมีให้เราเลือกถึงสามลานเลย ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบบรรยากาศแบบไหน นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมพาไปเดินป่า แล้วก็ ไปเที่ยวน้ำตกนะครับ ที่น้ำตกเสร็จกินข้าวป่าไป adventure นะครับ ซึ่งน้ำตกเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆนาท่อนแคมป์วิวไม่ไกลมากนะฮะ แล้วตอนนี้นะฮะก็จะเป็นนาทีทองนะครับ ที่พระอาทิตย์เนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นบริเวณยอดเขานะครับ เป็นภาพที่สวยงามประทับใจจริงๆ คือถ้าใครเป็นสายแคมป์แล้วก็บ้าทะเลหมอกเหมือนผมเนี่ย ที่นี่คือหนึ่งใน list ที่ทุกคนต้องมาให้ได้นะฮะ เพราะที่นี่เนี่ยสามารถชมทะเลหมอกได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ที่สำคัญนะฮะสามารถดูทะเลหมอกได้เกือบตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ หรือว่าหน้าหนาวเนี่ยหมอกจะมาแบบอลังการแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงที่พีคสุดๆเลย ก็คือตอนที่พระอาทิตย์โผล่ขึ้นที่ขอบฟ้าเนี่ย คือสวยจนแทบจะหยุดหายใจเลย ก็ต้องขอบคุณตัวเองนะครับที่เราได้พาตัวเองมาอยู่กับบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้เนี่ย เป็นการให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน กับการที่ต้องแข่งขันดิ้นรนนะครับ บางครั้งการที่เราได้มาพักผ่อนแบบนี้นะฮะ ก็เหมือนได้มาเยียวยาหัวใจหรือฮีลใจของเรานะครับ ให้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ลืมเรื่องร้ายๆที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยออกไป อยู่กับปัจจุบันขณะ มีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะครับ แต่ความสุขของคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยชอบอยู่บ้านหรือทำงานเก็บเงิน คอยดูตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มมากขึ้น แต่บางคนก็ชอบผจญภัยชอบเดินทาง ได้ไปเจออะไรในที่ใหม่ๆ เงินไม่จำเป็นต้องมีมากก็ได้ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันจริงๆ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเคารพในความเป็นตัวตนของกันและกันนะครับ ทริปนี้ก็จบลงอย่างสวยงาม ไว้ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ